กลับมาที่รายการ Bangkok Green กันต่อนะครับ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับยังคงมีความเป็นมาที่น่าสนใจอีกด้วยนะครับเนื่องจากว่าเคยเป็นพระราชอุทยานเก่าแก่และเป็นส่วนหนึ่งครับของพระราชวังสราญรมย์ที่ได้ตั้งอยู่นอกกำแพงของพระบรมมหาราชวังด้านทิศตะวันออกครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีทัศนียภาพที่สวยงามรวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันครับ
สวนสราญรมย์สวนสาธารณะที่มีทัศนียภาพ เหมาะกับคนเมืองครับ เพราะบริเวณโดยรอบมีพื้นที่ที่แตกต่างกันไปครับ ทั้งนี้ยังมีในส่วนของพื้นที่ที่ให้บริการสำหรับผู้ที่อยากจะออกกำลังกายเฉพาะส่วน หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าฟิตเนสกลางแจ้งครับ มาดูกันที่ประวัติเพิ่มเติมของสวนสราญรมย์แห่งนี้กันอีกครั้งครับ ในปีพุทธศักราช 2447 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช รัชกาลที่ 6 ทรงโปรดให้ใช้พระอุทยาน เป็นที่ฝึกซ้อมวิชาทหาร แก่มหาดเล็ก รักษาพระองค์ และเป็นศูนย์กลาง ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม และแนวความคิดใหม่ๆ ในนาม ทวีปัญญาสโมสร และเมื่อทรงขึ้นครองราชย์ทรงใช้เป็นที่จัดงานฤดูหนาวประจำปี ในรัชกาลที่ 7 หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้เป็นที่ตั้งของสโมสร คณะราษฎรรม ต่อมาสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย และกรมประชาสงเคราะห์ เคยใช้เป็นที่ทำการ รวมถึงใช้เป็นสถานที่จัดประกวดนางสาวไทย จัดงานวชิราวุธ ทั้งยังเคยเป็นตลาดนัด ตลาดขายสุนัขอัลเซเชียน ในยามบ่ายเมื่อครั้งอดีต ซึ่งต่อมาวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2503 รัฐบาลได้มอบให้กรุงเทพมหานครดูแล และปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะตั้งแต่นั้นมาครับ เมื่อพูดถึงลักษณะเด่นและจุดที่น่าสนใจในสวนนั้น ความมีชีวิตชีวาของสวนสราญรมย์ดูจะเริ่มตั้งแต่เช้ามืดของทุกวันครับ ภาพกระแสผู้คนในย่านเกาะรัตนโกสินทร์หลั่งไหลกันมาออกกำลังกายตามความพึงพอใจ แม้แต่รูปแบบที่แอบแฝงด้วยศิลปวัฒนธรรม อย่างเช่น การรำมวยจีน การรำกระบี่ ควงกระบอง ก็มีให้เห็นตั้งแต่เช้าและเย็นครับ สวนสาธารณะถือเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมกลางแจ้ง เป็นห้องเรียนธรรมชาติ แห่งวิชาศิลปะ และนิเวศวิทยาของเด็กๆเลยก็ว่าได้ครับ บทบาทในกลางวันของสวนสราญรมย์นั้น สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่า ต่อบทบาทของชุมชนของสวนสาธารณะใจกลางเมืองได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ และด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน ผ่านกาลเวลามานับศตวรรษทำให้ทุกหนทุกแห่ง ในสวนสามารถสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะสวนไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ที่ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมตะวันตก เห็นได้ชัดจากวัตถุโบราณ ประกอบในสวน และแฝงไว้ด้วยตำนานแห่งความรัก ความอาลัยของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ในอดีตและพระอัครมเหสี เหล่านี้ล้วนเป็นเสน่ห์ที่สร้างให้พระราชอุทยาน ในอดีตกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในรูปสวนศิลปวัฒนธรรมครับ มาดูกันที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทา กุมารีรัตน์กันบ้างครับ สมัยรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระบรมราชโองการให้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2426 เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรัก อาลัยที่พระองค์มีต่อพระอัครมเหสี และพระราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้ากันนาภรณ์เพชรรัตน์ผู้สิ้นพระชนในอุบัติเหตุเรือพระที่นั่งล่ม สร้างณบริเวณที่พระนางเคยพระสำราญเมื่อครั้งทรงมีพระชนชีพ ซึ่งมีพื้นที่กว่า 176,079 ตารางเมตร อนุสาวรีย์ทำด้วยหินอ่อน บอกเล่าคำจารึก แสดงความทุกข์ของพระองค์จากการสูญเสียในครั้งนั้น ศาลาเรือนกระจก ตึกโถงชั้นเดียวกรุกระจก มีด่านฟ้า ตกแต่งด้วยไม้ฉลุลวดลายวิจิตร ในปีพุทธศักราช 2447 เป็นที่ตั้งของทวีปัญญาสโมสร และโรงละครทวีปัญญา เป็นสโมสรแบบตะวันตกของเจ้านายและราชการและข้าราชการชั้นสูง มีการออกหนังสือ ทวีปัญญารายเดือน การเล่นกีฬาในร่ม และกลางแจ้ง ละครพูด และห้องอ่านหนังสือ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งโรงเรียน ต้นไม้ กทม. ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 เป็นต้นมาครับ ศาลากระโจมแต งดงามด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรม ใช้บรรเลงแตรวงทหารเรือ และวงดนตรีอื่นๆ เวลามีงานเลี้ยง บริเวณพระราชอุทยาน สร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 ครั้งทรงดำริ พระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร ศาลาแปดเหลี่ยม เป็นศาลาพักผ่อน แสดงลักษณะสถาปัตยกรรมที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นศาลาที่มีขนาดใหญ่ ให้ความร่มรื่น และเหมาะสำหรับผู้ที่เข้ามาพักผ่อน นั่งเล่น หรือทำกิจกรรมอื่นๆได้อย่างสะดวกสบายครับ เดินมาอีกนิดครับ ก็จะเจอศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง คือเก้งจีน ในอดีตเมื่อครั้งสร้างสวน สามารถเข้ามาสักการะ และขอพรกันได้ครับ วิ่งเหนื่อยๆ ก็แวะมานั่งชมธรรมชาติ กันที่ศาลากระโจมแตร ศาลาที่งดงามด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมโบราณ ซึ่งในอดีตนั้น ได้ใช้เป็นสถานที่บรรเลงแตรวงทหารเรือ และดนตรีอื่นๆ ในเวลามีงานเลี้ยง บริเวณพระราชอุทยาน ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 ครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร ประตูลายพันพฤกษา พร้อมซุ้มประตู ได้รับการอนุรักษ์ขึ้น และจดทะเบียนจากกรมศิลปากร เช่น สิ่งก่อสร้างอื่นๆในสวนนั้น มีลวดลายที่ประณีตชดช้อย และมีความสวยงามที่หาดูได้ยากอีกด้วยล่ะครับ เดินเข้ามาที่สวนครั้งแรก สิ่งที่ประทับใจคงเป็นความสวยงามของน้ำพุพานโลหะ น้ำพุสไตล์ยุโรป โบราณวัตถุอายุนับศตวรรษ เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่นำมาจากการตกแต่งพระราชอุทยานในอดีต เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของใครหลายคนได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน วิ่ง หรือรำกระบี่กระบอง รวมถึงกิจกรรมนันทนาการในสวน ซึ่งในทุกๆวันจะมีการจัดกิจกรรม มีการเต้นแอโรบิกทุกวันตอนเย็น ซึ่งมีประชาชนสนใจเป็นจำนวนมาก นอกจากจะสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้ว ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่ผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในแต่ละวันอีกด้วยครับ ในบางมุมก็เป็นเสมือนสถานที่บำบัดสุขภาพไปในตัว สามารถพาคนไข้หรือผู้ที่อยู่ระหว่างการฟื้นฟูสุขภาพ เข้ามาออกกำลังกายเบาๆ เดินและสูดอากาศบริสุทธิ์ภายในสวน ให้ร่างกายได้รับออกซิเจนให้มากที่สุด และนี่แหละครับ ความสุขที่หาได้จากสวนสาธารณะแห่งนี้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะเข้ามาทำกิจกรรมในสวนแห่งนี้ สามารถเดินทางมาง่ายๆครับ สวนแห่งนี้ตั้งอยู่ระหว่างถนนเจริญกรุง ตัดกับถนนราชินี แขวงพระบรมมหาราชวังครับ หากมีเวลาว่างก็ลองเข้ามาออกกำลังกายกันที่นี่บ้างครับ
สำหรับตอนนี้ครับเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นกลับมาติดตามกันต่อครับ